สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับนะวันนี้ก็มีสาระดีๆของวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามนะครับนะจังหวัดชัยนาทนะครับนะก็วันนี้ผมก็มีสาระดีๆนะครับนะมาแบ่งปันให้พี่เพื่อนเรียนรู้นะครับนะก่อนจะเช่าหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อรุ่นย้อนยุคยอดนิยมนะครับนะก็วันนี้ก็จะเป็นเหรียญทานบารมีนะครับนะสองเหรียญเลยนะครับนะก็จะเป็นแบบหลังยันแล้วก็หลังหนุมานนะครับนะตอนนี้ก็ราคาเริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับนะราคาเริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับนะก็พี่ๆท่านใดที่หาอยู่ก็รีบๆหานะครับนะก่อนที่จะขึ้นไปแพงกว่านี้นะครับนะเพราะว่าพี่ๆเหรียญรุ่นพี่ๆก็ราคาขยับไปเยอะนะครับนะตอนนี้นะครับนะเดี๋ยวผมก็ จะมาให้ความรู้นะครับนะบอกให้พี่เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับนะว่าจุดจ่ายตังค์ตำหนิอยู่ตรงไหนบ้างนะครับนะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันก่อนที่เราเข้าไปนะครับนะฝากพี่ๆเพื่อนเลยนะครับนะฝากกดติดตามนะครับนะกดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับนะกดติดตามตรงนี้กดติดตามแล้วกดคำว่าทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับนะพี่ๆเพื่อนจะไม่พลาดคลิปที่ผมทำนะครับนะฝากกดติดตามด้วยนะครับนะก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกิจกรรมนะครับนะก่อนดูนะครับนะผมมีนี่นะครับนะเป็นโปสเตอร์นะครับนะของหลวงพ่อนะครับนะหรือที่เรารู้จักกันดีก็คือณสิวังพรมมามะอะอุนะครับนะศิษย์หลวงพ่อกวยนะครับนะรุ่นนี้ก็จะออกเป็นปีหกสี่นะครับที่ผมได้มานะครับนะผมมีกติกามาอยู่ว่าให้เพื่อนๆนะครับนะกดคำว่าติดตามกดคำว่าทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งผมจะให้ร่วมทายเลขนะครับนะเอาเป็นวันที่สิบหกเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนะให้เพื่อนๆทายเลขสามตัวบนเลยนะครับนะสามตัวบนรัฐบาลเลยนะครับนะให้คนละแค่หนึ่งสิทธิ์พอหนึ่งสิทธิ์พอนะครับนะให้แค่คนละหนึ่งสิทธิ์พอนะครับนะผมจะแจกให้ใบเดียวนะครับนะสำหรับคนที่กดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับนะกดติดตามแล้วกดคำว่าทั้งหมดนะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยพี่ๆเพื่อนจะไม่พลาดคลิปนะครับนะกฎกติกามีอยู่ว่าให้กดติดตามด้วยนะครับนะคนที่ทายถูกนะครับนะแล้วก็ช่องทางที่สองนะครับนี่คือเป็นบัตรนะครับนะที่ผมจะจำธุรกรรมทุกอย่างกับพี่ๆเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่เช่าพระกับผมหรือต่างๆนานานะครับนะผมจะส่งใบนี้ให้พี่ๆท่านใดที่ดูนะครับนะครับจะเป็น Facebook ผมก็ชื่อรองบารมีปู่ทิมหรือ ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับนะ L O N G สองห้าสองเจ็ดสี่เก้า หรือ Q Bar Code ก็ยิงมาได้เลยนะครับนะเบอร์โทรผมก็ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า สี่ เจ็ดนะครับนะนี่คือใบทำธุรกรรมนะครับนะหรือพี่ๆท่านใดที่เช่าวัตถุมงคลกับผมนะไม่ว่าย้อนยุคหรือทันยุคนะครับนะผมรับประกันแท้ตลอดชีพหรือมาตรฐานสากลบงการพระเลยนะครับนะแล้วช่องทางที่สองนะครับนะพี่ๆท่านใดที่เช่ากับผมแล้วผมยินดีรับเช่าคืนแต่ขอหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาที่พี่เดือดร้อนเงินขึ้นมานะครับนะผมยินดีรับเช่าคืนวัตถุมงคลที่ผม แบ่งไปนะครับนะมีรายการหลายๆรายการนะครับนะนี่ครับก็จะเป็นปีหกสาม หกสาม หกสี่นะครับหกสาม หกสี่แล้วก็กระไหลทองแล้วก็กระไหลทองปีหกสี่นะครับนะแล้วแต่บล็อกเขาพี่เพื่อนเลือกได้เลยนะครับนะไม่ว่ารูปปีหกสาม ไม่รูปปีหกสามรูปปีหกสี่นะครับนะหกสี่หรือจะเป็นหกหนึ่งนะครับนะแล้วก็หกสองก็มีนะครับนะหรือจะเป็นล็อกเก็ตหรือจะเป็นห้าแปดหรือจะเป็นล็อกเก็ตต่างๆนานาผมมีแบ่งให้บูชานะครับนะพี่ๆท่านใดสนใจนะครับนะทักมาทางไลน์ผมได้เลยนะครับนี่ทางไลน์นี้นะครับนะหรือสนใจนะครับนะผมรับประกันแท้ตลอดชีพหรือมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องเลยนะครับนะนี่ครับช่องทางที่สี่ครับคือพี่ๆท่านใดที่อยากจะดูคลิปต่างๆนานาของผมผมที่ผมทำไปแล้วนะครับนะหลายร้อยคลิปมากเลยนะครับแต่จุดใจตั้งจุดตำหนิของหลวงพ่อกวยยุ่นย้อนยุคยอดนิยมนะครับนะก็จะเป็นนี่คือหน้าช่อง YouTube ผมให้เพื่อนๆกดตรงนี้เลยนะครับนะคำว่าวิดีโอกดดังตึ้งนะครับภาพจะขึ้นมาแบบนี้เป็นตารางขึ้นมาพี่เพื่อนก็เข้าไปดูว่าลูกพี่เพื่อนอยากจะดูคลิปไหนก็เข้าไปดูได้เลยนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกิจกรรมผมมีดีๆนะครับนะนี่นะครับนะก็ฝากพี่เพื่อนทุกคนด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับวันนี้ก็จะไปกันแบบไวๆนะครับนะก็วันนี้ก็จะเป็นเหรียญทาน ศรัทธาบารมีนะครับนะปีหกสองแล้วกันครับนะคลิปนี้ผมเคยทำไปแล้วรอบนึงนะครับนะแต่ตอนนั้นผมแบ่งให้พี่เขาไปแล้วตอนนี้ผมได้มาใหม่ก็เลยอยากจะทำให้ใหม่อีกรอบนึงนะครับนะให้สำหรับคนที่ศรัทธาบารมีหลวงพ่อนะครับนะนี่ก็จะเป็นนี่ครับนี่เป็นปีหกสองนะครับนะตอนนี้ก็เป็นกล่องเดิมนะครับนะก็พี่เพื่อนสันใดที่เช่าบูชาตอนนี้อยู่ก็รีบเก็บได้รีบเก็บนะครับตอนนี้ของ เริ่มจะขยับราคาอีกแล้วนะครับนะหลวงพ่อกวยนี่ถือว่าเป็นบารมีของทุกคนนะครับที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับนะก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะครับเป็นเอาเป็นหลังเออหลังหนุมานก่อนดีฝ่านะครับนะแป๊บนึงนะครับนะเป็นหลังหนุมานดีฝ่านะครับนะเราจะได้เห็นนะครับว่าความสวยความเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะให้สำหรับพี่ๆเพื่อนสมาชิกที่กำลังเข้ามาเล่นศรัทธาบารมีหลวงพ่อนะครับนะจะได้รู้นะว่าจุดใจตั้งอยู่ไหนจุดใจตั้งแล้วก็ตำหนิต่างๆนานาของหลวงพ่ออยู่ตรงไหนบ้างนะครับนะเรามาดูกันอ่ะโอเค นี่นะครับนะก็จะเป็นเหรียญทานรุ่นศรัทธาบารมีนะครับนะเอาพี่เพื่อนเราไปกันเลยนะครับนะไวๆเลยนะครับนะนี่นี่เพื่อนดูดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับนะ เห็นนะครับใบหน้าหลวงพ่อจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ยันกันปืนนะครับนะก็จะมีหนึ่งเม็ดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับเราดูง่ายๆนะครับพี่ๆเรียนรู้ได้นะครับตรงนี้จะมีหนึ่งเม็ดนะครับนะดูกันได้ดูกันได้นะครับนะเห็นนะครับ เห็นนะครับผมเอียงอะไรเห็นครับเห็นเม็ดไหมนี่ครับนี่ยันกันปืนนะครับนะยันกันปืนอ่าเราดูตรงชื่อหลวงพ่อ หลวงพ่อกลวยชุตินทโลวัดโคสิตารามเห็นไหมครับนี่เห็นนะครับนี่ ตรงมือท่านก็จะเป็น ช่วงคล้ายๆตรงนี้นะครับนะคมมากเลยนะครับคมมากเลยคมมากเลย นะครับนะนี่ เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนะปีหกสองนะครับนะนี่ครับ ความสวยก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะนี่นะครับ นี่นะครับอ้าวดูครับดูนะครับนะอ่ะเถิบมาด้านหลังต่อเลยนะครับนะผมเอาไปไวๆกันเลยนะครับนะให้พี่เพื่อนเรียนรู้ง่ายๆนะครับนะอ่ะ นี่ครับพี่ดูตรงหูตรงนี้จะเป็นรอยนิดนึง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ขอบเนื้อจะปิ้นเกินนะครับนะเห็นไหมครับเนี่ย เห็นนะครับ เห็นไหมครับ อ่าดูต่ออ่ะดูยันตรงธงนะครับดูตรงธง เหรียญนี้จะเป็น ขยื่นนะครับเป็นเป็นบล็อกขยื่นเป็นบล็อกที่นิยมหน่อยนะครับนะเป็นบล็อกขยื่นตรงนี้พี่ดูคำขยื่นตรงนี้ครับเห็นครับนี่จะเป็นเป็นบล็อกขยื่นนิดนึงนะครับนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อ่ะ เห็นนะครับดูตรงศีรษะหนุมานดีๆนะครับนะตรงนี้จะเป็นบล็อกขยื่นเห็นนะครับ เห็นนะครับเนี่ย เห็นนะครับ อ่าเรามาดูตรงนี้ต่อครับพศนะครับนะจะเป็นแท่งคมนะครับนะเห็นนะครับ นี่ครับ นี่นะครับนี่คือปีหกสองนะครับนะพี่เพื่อนๆดูนะครับจุดจ่ายตังก็เป็นขอบตัดแบบนี้นะครับนะจำจำให้ดีนะครับนี่คือขอบตัดนะ อ่าผมซูมใกล้ๆเห็นนิดนึง เห็นไหมครับอ่า ด้านหลังข้างนึง เห็นนะครับพลิกนิดนึงเห็นนะครับ นี่ครับจำรอยตัดได้ดีนะครับนะอ่าแต่ผมจะไปเป็นบล็อกนี่ต่อเลยนะครับนะเป็นบล็อกนี่ต่อเลยนะครับนะเป็นบล็อกหลังยันนะครับนะอ่ะเราดู หน้าจะเหมือนกันนะครับนะเห็นไหมครับเนี่ย อ่า เห็นครับจะมีจุดตรงนี้จุดหนึ่งเพราะใช้หน้าบล็อกเดียวกันแค่เปลี่ยนแค่หลังแค่เปลี่ยนแค่หลังนะครับนะใช้หน้าเดียวกัน นะครับนะตรงนี้อ่า จุดสังเกตนะครับนะจุดสังเกตดีๆนะครับนะดูดี และรุ่นนี้นะครับผมจะบอกให้นะครับนะตรงนี้นะที่ผมลืมบอกไปตรงคำว่าชุตินนะครับนะแต่ละอีเนี่ยจะชนกับชอช้างเลยนะครับนะเห็นนะครับเนี่ย เห็นนะครับ จะพาดข้ามกันอยู่นะครับเห็นนะครับเนี่ย เห็นนะครับอ่าดูกันต่อ เดี๋ยวผมให้ดูหนุมานต่อนะที่เมื่อกี้ผมลืมบอกไปลืมบอกไปนะครับนะ อ่าดูต่อเห็นนะครับ หน้าหลวงพ่อจะเป็นบล็อกเดียวกันนะเราดู เห็นนะครับ เป็นหน้าคล้ายเดียวกันเนี่ยนะครับเนี่ยอ่าแล้วผมที่ผมบอกว่าให้ดูตรงนี้ต่อที่ผมบอกว่าจะเป็นตัวข้ามกัน เห็นไหมครับ เห็นนะครับนี่ครับแล้วผมให้ดูหลังยันต่อนะ ขอบตัดนะเดี๋ยวดูเราเราเราค่อยดูขอบตัดเราดูหูเหรียญก่อน เห็นนะครับจะเป็นเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย เห็นนะครับ เห็นไหมครับอ่าเนื้อปิ้นเกินจะปิ้นขอบข้าง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นนะครับ อ่า บล็อกนี้ก็จะเป็นบล็อกซ้อนเหมือนกันนะครับนะ ตัวนี้จะเป็นซ้อนเหมือนกัน จะเป็นขยื่นครับผมนะ ขยื่นขยื่นเหมือนกัน นะครับนะ ถือว่าผมเช่ามานิยมนิดนึงครับพี่ นิยมโดนยอมโดนแพงนิดนึงนะครับนะ ตอนนี้ราคาก็ขยับพอสมควรครับนะ ตัวอักษรจะขยื่นหมดเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เห็นนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นบล็อกขยื่นผมนะที่ผมได้มานะครับนะ พี่ๆท่านใดที่ดูได้ก็ชมนะครับนะ ดูตามได้นะครับ มีพระก็ดูขึ้นมาดูตามผมนะครับนะ เราจะได้รู้นะครับว่าเก๊แท้เป็นยังไงนะครับนะ นี่นี่เดี๋ยวผมให้ดูขอบตัด อ่า เราดูขอบตัดด้วยกัน นะครับนะ คล้ายๆกัน เห็นนะครับ คล้ายๆกัน เห็นนะครับ อ่า ตรงนี้ต่อ เห็นนะครับ คล้ายๆกัน เห็นนะครับ นี่ครับ การดูเราดูพระแท้เนี่ยที่ดูดูความคมของใบหน้าหลวงพ่อจำใบหน้าหลวงพ่อให้ดีนะครับนะจำใบหน้าหลวงพ่อให้ดี แล้วจำทุกตำหนิที่ผมบอกไว้เนี่ยพี่นะพี่ๆเพื่อนๆจะไม่โดนเก๊นะครับนะผมที่ผมบอกให้ก็คือเป็นเพื่อศึกษานะครับนะเบื้องต้นก็ต้องดูที่เหรียญจริงด้วยนะครับนะผมบอกไว้ก่อนนะครับนะเบื้องต้นนะครับนะ บางครั้งเราดูเหรียญจริงกับเหรียญที่อยู่ในช่อง YouTube ผมเนี่ยบางทีก็ ช่วยได้ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะสำหรับคนที่ยังมองอ่านเกมไม่ขาดของการดูเหรียญนะครับนะเราเราต้องพูดคำนี้นะเจอเหรียญจริงครับปุ๊บบล็อกเกเดี๋ยวนี้มันเลียนแบบมาเยอะนะครับนะผมบอกให้เลยว่านะแต่ตอนนี้นะครับนะราคาก็เริ่มขยับนะครับปีหกสองนะครับนะหกสองวันนี้นะก็จะเป็นเหรียญทานบารมีนะครับนะเป็นเหรียญทานบารมีนะครับนะปีนี้ก็จะออกปีอีกปีหนึ่งนะครับนะที่มีหลวงพ่อพัดนะครับนะมาร่วมปลุกเสกนะครับนะที่ผมจำได้นะครับนะมีหลวงพ่อพัดด้วยนะครับนะหรือเกจิต่างๆอีกหลายหลวงพ่อนะครับที่เข้ามาร่วมปลุกเสกในรุ่นนี้นะครับนะถือว่าเป็นอีกรุ่นนะครับนะที่น่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งนะครับนะถือว่าเป็นน่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งนะครับนะนี่นะจะเป็นกล่องเดิมกำมะหยี่แบบนี้นะครับแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นปิดฝาเหมือนกันนะครับนะก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับนะ นี่นะครับ นี่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับชอบชอบชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะก่อนที่เราจะกดเกมนะครับนะพี่เพื่อนๆนะครับนะก็ให้ดูตรงนี้นะครับนะผมก็จะให้พี่เพื่อนๆนะครับเหมือนเดิมเราให้กันเหมือนเดิมนะครับนะก็พี่พี่ท่านใดอยากจะเริ่มกิจกรรมของผมนะฝาก ผมขอฝากเลยนะครับนะฝากพี่ฝากพี่ฝากน้องฝากญาติฝากใครก็ได้นะครับนะมากดติดตามช่อง YouTube ผมนะครับนะผมจะให้แจกใบนี้ให้นะจะส่งให้ฟรีนะครับนะแค่เพื่อนร่วมกิจกรรมผมคือกดติดตามกดคำว่าทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งนะครับพี่เพื่อนจะไม่พลาดคลิปนะครับนะผมจะแจกใบนี้ให้นะครับนะวันที่สิบหกเดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนะให้ทายเลขสามตัวบนนะครับนะสามตัวบนนะฮะให้คนละหนึ่งสิทธิ์พอนะครับนะผมจะแจกให้ใบนี้นะครับจะส่งถึงหน้าบ้านพี่เลยนะครับนะแท้รับประกันนะครับใบนี้นะแท้จากวัดเลยนะครับนะผมบอกเลยว่าเช่ากับผมไม่ต้องกลัวผมรับประกันแท้ตลอดชีพหรือมาตรฐานสากลวงการพระเลยนะครับนะก็วันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมนะฮะ คำพูดอะไรที่ผมพูดจาดีหรือไม่ดีนะวจีกรรมมโนกรรมกรรมทั้งหลายด้วยนะครับนะอโหสิกรรมให้น้องคนนี้ด้วยนะครับนะบางทีพาดพิงอะไรกันไปนะครับนะหรือขออาราธนาบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตาราม ขอบารมีหลวงพ่อให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย มีเงินมีทองไหลมาเทมาคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับนะวันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับนะก็ขอจบเพียง อี พี นี้นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วย อี พี หน้าผมจะมาทำให้คลิปนะครับนะจะมีอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันครับนะวันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ